สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะมาถามเพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าหากสมมุติโดนกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อนๆจะทำอะไรกันบ้างนะครับผม ลองลองโทรกันดูนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับบอล
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าสมมุติว่าถ้าบอลโดนกักตัว สิบสี่ วันนี้อยู่บ้านนี้บอลจะทำอะไรบ้างครับ
นะครับผมก็ มีหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คืออาจจะเล่นเกมครับหรือว่าอ่านหนังสือครับ
อืมครับ
มีอะไรไหมครับ
อืม แล้วบอลโดนผลกระทบอะไรบ้างครับเกี่ยวกับโรคระบาดครั้งนี้ครับ
ผลกระทบเลยครับส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ครับ ไม่สามารถออกไปไหนได้ครับแล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ อ่า ออกไปไหนก็คือออกไปได้แค่แป๊บๆครับอย่า เหมือนกับเราสูญเสียอิสระบางอย่างไปครับเราต้อง
อืม
เอ่อส่วนหนึ่งด้วยครับเราก็ต้องเอ่อกักตัวช่วยชาตินะครับ
อืมครับผมดีดีครับผมดีดี
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับกับความข้อความคิดเห็นครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลไอ้กีด
เออ
มึงอยู่ไหนอัน
อยู่บ้าน
ออกมาเนอะนี่กูมีอะไรถามมึงอีกนี่
เออ
สมมติว่าถ้ามึงโดนกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันนี้มึงจะทำอะไรบ้างอะอยู่บ้าน
ก็พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย
อืม อืม
ว่างๆก็รดน้ำต้นไม้
อืม คนอย่างมึงออกกำลังกายด้วยเหรอ
ออกดีออกทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
ร่างกายแข็งแรง
ใช้แต่มือไหมอ่ะหรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่เน้นมือ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ เออแล้วมึงโดนผลกระทบอะไรบ้างอ่ะกับเชื้อไวรัสนี้
นี่แหละร้านปิดโรงเรียนตัดผมก็ปิด
อืม แค่เนี้ย
ครับพี่วัน
ยิ้ม
อะไรพี่
อยู่ไหน
นี่อยู่ที่นกต้องอยู่ที่หนำเพื่อน
อ๋อมาเลยไม่พี่จะถามว่านะ สมมติถ้ามึงโดนกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันนี้มึงจะทำอะไรบ้าง
อยู่บ้านสิบสี่วันอ่ะ
ใช่เหมือนโดนกักตัวสิบสี่วันอ่ะอยู่บ้านมึงจะทำอะไรบ้างอ่ะสิบสี่วัน
อ๋อ ก็เล่นโทรศัพท์กินข้าวแล้วก็นอนตอนนั้นนะ
อ๋อมีประโยชน์มากเลยนะ
<laughs> ก็ทำทำงานบ้าน <laughs> แล้วไม่ทำอะไรอยู่แต่บ้าน
อ๋อ
<laughs> พี่บอลนะผมทำอะไร
ไม่รู้ดิเผื่อมึงก็อยากจะทำปลูกผักอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนกับอยู่กองร้อยไง
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อ
อืมแต่กูก็ถามความเห็นมึงไงว่าถ้ามึงโดนกักตัวสิบสี่วันมึงจะทำอะไรบ้างไง
ส่วนมาก อ๋อเหมือนถ้ามีงานเหล็กอะไรวันนี้ก็ได้ทำ ทำไปเล่นเล่นวันนั้นนะ ไปดิ
อืม ดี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 
เหมือนถ้าไม่มีอะไรก็ ก็กินนอนวันนั้นนะถ้าไม่มีอะไรทำ
อืม รู้สึกว่าชีวิตมึงมีสาระมากเลย
สาระสาระสาระไม่ค่อยมีหน้าตาดีไปวันวัน
นั่นไง
ป๊อก
อืมมุกสิบบาทห้าบาทมึงก็เล่นนี่นะ
<laughs> เล่นพี่
อืม
จะเป็น ทำไม
เออไม่โอเคไม่
ดูมาจอบตัง
โทรมาถามดูไงเข้าใจไหม
ฮะ อ๋อแล้วพี่บอลทำอะไรอ่ะได้ได้ ได้อยู่บ้าน
ถ้าอยู่บ้านสิบสี่วันใช่ไหม
ได้ดูกันตัว
กูอ่ะ กูน่าจะนอน เล่น
อ่า
อืม
อ๋อ
เออน่าจะปลูกผักนะเนี่ย
ก็เหมือนผม <laughs> เออ
ไม่เลยไง กูว่าน่าจะปลูกผักไงน่าอยู่หน้าบ้าน
ผมมี อ๋อ ดูอะไรแต่มันไปกัญชาหรือว่ากระต้ม
มึงก็อยู่แต่อย่างนั้นแหละก็ปลูกพวกผักไงที่กินได้ไงพวกคะน้าพวกผักบุ้ง พวกผักกาดไง
อ๋อ ปักพูดโป๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> มันบายดีนะพี่บอล
ก็สบายดีไม่ค่อยสบายเพราะว่ามีเงินนี่แหละ
นี่ <laughs> ผมก็ไม่ใกล้บายเหมือนกันนะ
อืม ตายเลยโรคนี้มา
ไม่มีเงินกัน ฮะ
บอกตายเลยโรคนี้มา
มันนะ
อืม
เสียหายหลายแสนมัน
หนักเลย
ไม่รู้มันพ้นไปตัวไหน